คิดขึ้นอ่ะ
โอเค
จริงนะ เดินขึ้นพระธาตุผาเงากี่เมตรเนี่ยห้าสิบเมตร รอคิวอีกประมาณ ห้าสิบเมตร เพื่อจะไปสกายวอล์กบนนู่น เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่ผมจะเดินไหวไหม ตอนนี้บอก
เจ็ดสิบสองเว้ย
เออเดี๋ยวสิบสองแหละก็เมื่อวานบอกเองว่าเดี๋ยวจะฟิต เดี๋ยวมาดูกัน สกายวอล์กนะฮะ วัดพระธาตุผาเงา มันก็คือเป็นอย่างนี้ นี่เอง เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน รอสักพักหนึ่ง ฝั่งตรงนู้นก็เป็นประเทศลาวแล้ว ลาวกับพม่าเพราะเป็นใกล้ๆสามเหลี่ยมทองคำพอดีนะ นี่ก็คิวนะ อ่าแม่ไปไหนแล้ว จริงๆก็มีศาลาให้นั่งรอนะ แต่ว่าแถวมันคงจะเดินแบบวนๆวนๆนะ ก็เลยแป๊บเดียวครับ ก็เลยไม่ได้ได้นั่งรอละสกายวอล์กข้างนอกด้วย คนเยอะมาก อ่ะคราวนี้มาดู สะพานกระจกกันนะ ก็ สำหรับคนที่ คิดว่าไม่กลัวความสูงก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะกระจกอย่างนี้มันมันไม่แตกอยู่แล้วยังไงมันก็เป็นกระจก เรียกว่า temper เนาะ เนี่ยถ้าเขา สูงประมาณสักประมาณตึกห้าชั้นหกชั้นประมาณเนี้ยฮะ คือถ้าคนกลัวก็ ไม่ยาก ก็คือมองไปข้างหน้าแต่ว่าถ้าคน คนที่ไม่กลัวก็เฉยๆฮะก็ถือว่าเดินเล่นไป แต่จริงๆคือถ้าเกิดคุณมองข้างล่างอ่ะมันจะดูน่ากลัวไง แต่ว่าพอมันเห็นโครงเหล็กเยอะๆมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวอะไรหรอกครับมันก็ไม่มีอะไร คนเยอะมากครับ มาดูยี่ห้อหน่อยสิใช้ยี่ห้ออะไร นี่ใช้ยี่ห้อบลากลาสยี่ห้อนี้นะ อ่า ถ่ายรูปชาวบ้านเขาไว้หน่อยแล้วกัน แล้วก็เบื้องล่างก็ประมาณนี้ แต่จริงๆ ไอ้ที่เราอยากถ่ายอ่ะ คือไฟเส้นมากกว่า นี่ตรงนี้ โอ้ลมแรงนะครับ อันนี้คือวิว ที่เราขับมาของอำเภอเชียงของเมื่อกี้ นี่สวยเลย ลมแรงมากครับ อืม โอเค ก็จะมีต้น ซากุระจำลองอยู่ต้นหนึ่ง ไว้ให้เดินอ้อม คงสร้างอารมณ์เหมือนรถไฟเหาะอะเนาะ ก็ เนี่ยประมาณนี้ น่าสักประมาณสักห้าชั้น ห้าหกชั้นนะครับ วิวโดยรวมก็ดี ตรงนี้เป็นกระจกนิรภัยอยู่แล้วยังไงมันก็ไม่แตกหรอกครับถ้าไม่ได้ กระโดดกระทืบอะไร เอ้ย อ่าดูแม่ก่อนดิ นี่ตรงนี้โล่งจริงเนี่ยอย่างเงี้ย
ถ่ายตีนตัวเองเนี่ย
เนี่ยแหละ
นี่ถ่ายต้องถ่ายตรงนี้ ให้เห็นคานเสาเนี่ย
ก็นี่ไงก็ถ่ายตรงนี้ไง จะดูเห็นตีนตัวเองหน่อย
ใช่ไง
เนี่ยถ้าตรงนี้น่าจะดู ดูโล่งสุดละสำหรับตรงนี้นะ หายใจไม่ค่อยออก แม่มายืนตรงนี้ดีกว่า แล้วแม่แหงนหน้ามองนี้ดีกว่า ลงมานี่ใกล้ๆนี่
จะได้มาอยู่ตรงคานยังไง
เออเนี่ยอยู่ตรงคานเนี่ยจะเห็นว่ามันลึกเนี่ย เออเนี่ย ถ่ายวิดีโออ่ะง่ายกว่า ที่เหลือก็ถ่ายวิดีโอให้อยู่แล้วอ่า แล้วก็ดูนี่ แม่ยืนลอยฟ้าอยู่ตอนนี้อ่า เราก็ยืนลอยฟ้าอยู่
ข้างล่างก็เป็นคาน
ถ้ามันคานมันไม่แคลกง่ายๆหรอก
กลัวใครกลัวก็อย่ามอง
ใครกลัวก็ไม่ต้องมอง
บางคนก็ลงไปนอนเกือกกลิ้งถ่ายรูป
จะไปนอนเช็ดตีนให้คนอื่นเขาเหรอ
เออ ไอไปที่จางขีดเจี้ยบางคนลงไปนอน
อืม
เกือกกลิ้งนะ นอนคว่ำนอนหงายแม่ยังขำ
โอ้ยจางจีเจี้ยมันเด็กๆ
ต้องไปเดินบนหน้าผาตรงนู้น
โอ้ยต้องไปที่ทิเบต ทางแม่งของจริงอ่ะ
อ่า ก็ประมาณนี้ จริงๆก็คือต้องถ่ายจากข้างบนลงล่างถึงจะเห็น
ย้อนลงมาใช่
ถึงจะเห็นว่ามันสูงประมาณห้าชั้นน่ะ ประมาณตึกห้าชั้นนั่นแหละ แต่ก็โอเคมันมันถ้าไม่มองมันก็ไม่ได้น่ากลัว แต่คือไผ่ไม่กลัวความสูงอยู่แล้ว
เออ
ผมก็เลยเฉยๆกูชอบ
มันยังสูงไม่พอไหว
<laughs> มันยังสูงไม่พอถูก
มันจะมีความ
จริงๆมันต้องสูงกว่านี้
มันจะมีความสูงจุดหนึ่งที่มันจะ
อีกนิดนึง จะดูน่ากลัวเนี่ยอย่างนี้มันยังดูแบบไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
มองลงไปแล้วมันจะกลัว ใช่
กลายเป็นอันนี้มุมนอกก็สวย
ถูก
เนี่ย
ระวังอย่าหล่นนะ
นี่ถ้าเกิดแบบว่าถ่ายเส้นเส้นไฟนะ
ฮะ ก็นั่นแหละมันก็หลอกหลอกกันมาทั้งนั้น
อ่า ซูมเข้าไปดูซิ ว่ามีอะไรมั่ง แล้วไอ้ตรงนู้นน่าจะเป็นซูเปอร์คาสิโนชื่ออะไรนะ
ก็นั่นไงโรมันไงโรมันไง
โรมันคิงใช่ไหม อ่า คาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในโซนนี้ ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวแถวนั้นอยู่แล้วนี่ เดี๋ยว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  อ่า เอ๊ะตรงนู้นมันมีพายุหรืออะไรวะเนี่ย ควันอะไรวะ
นักท่องเที่ยวนะครับ เข้าไปแล้วก็โยกไปแถบซ้ายมือบ้างได้เลยนะครับแถบซ้ายมือช่องว่างเยอะนะครับ อ่าแล้วก็ไม่ต้องอยู่ตรงต้นเดียวก็ได้นะครับ
โอเค
ต้นสองก็มีช่องว่างนะครับผม
อ่า ก็ จริงๆไอ้จุดที่มันดูน่ากลัวคือไอ้ใต้อย่างนี้มากกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือเรายืนอยู่บนกระจก แต่จริงๆไอ้มุมเนี้ยมัน อะไรอะ มันเห็นไม่ ไม่ความสูงมันแค่ประมาณตึกห้าหกชั้นก็เลยไม่ค่อยได้น่ากลัวมากครับ ประมาณเนี้ย โอเค แต่มุมข้างนอกอะสวยจริง ฝั่งลาว